กดปิด กดเปิด โอเค เรียบร้อยนะครับ ครับ หลังจากที่เรา flash firmware เรียบร้อยนะครับ พอบูตขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็น firmware เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันไทยแล้วนะครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยผมก็ได้แนะนำวิธีการตั้งค่าเพื่อให้ OVMS ส่งข้อมูลเข้า เอ็ม คิว ที ที Server นะครับ ทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการสร้าง dashboard แบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ดึงข้อมูลจาก OVMS เนี่ยมาโชว์แล้วก็มาใช้งานใน Home Assistant นะครับ ซึ่งในส่วนแรกนะครับที่จะแนะนำก่อนเลยก็คือการตั้งค่าของตัว เอ็ม คิว ที ที นะครับ ซึ่ง Home Assistant เองเนี่ยก็จะมี เอ็ม คิว ที ที เนี่ย add on ให้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราก็ทำทำแค่ติดตั้งนะครับ อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วมันก็จะมีโชว์หน้าแบบนี้ขึ้นมานะฮะ ซึ่งวิธีการติดตั้งก็สามารถดูได้ใน Document นะครับ แล้วก็การเซตค่าก็ดูใน Config นี้ได้นะครับ โอเค ส่วนถัดไปเนี่ยพอหลังเราจากที่เราติดตั้งตัว เอ็ม คิว ที ที แล้วเนี่ยนะครับ เเราก็จะต้องมาทำการ ตั้งค่าให้กับ เอ็ม คิว ที ที Server นะครับ ในส่วนของ เอ็ม คิว ที ที นะครับ ก็เรา สามารถเซตในตัว configuration เนี่ยครับ ยาแมล เนี่ยครับ ใน YAML file นี้ได้นะครับ ซึ่งซึ่งเราก็สามารถ แยกเป็นไฟล์มาแบบของผมนี้ก็ได้ แล้วก็ใช้วิธีการ include include ตัวไฟล์นี้เข้าไปนะครับ ก็ ในตัว Home Assistant เนี่ยก็ ตัวโบรกเกอร์ที่เรา install เข้าไปเมื่อกี้เนี่ยครับ ก็คือมันก็จะเรียกตัวเองนะครับ ใช้พอร์ตที่เป็นพอร์ตมาตรฐานนะครับ แล้วก็ Client ไอ ดี เนี่ยเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เป็นชื่อที่ที่ไว้สำหรับ reference ตัวตัวตัวโบรกเกอร์ที่เรา connect เข้าไป แล้วก็ใส่ username password เข้าไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็พอหลังจากเรา reboot แล้วเนี่ย มันก็จะสามารถ connect ตัว เอ่อ เอ็ม คิว ที ที server ได้นะครับ หลังจากที่เราสามารถ connect กับตัว เอ็ม คิว ที ที server ได้แล้วเนี่ยนะครับ ส่วนถัดไปก็คือว่าตัวเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์เนี่ยจริงๆเราสามารถ ใส่ไว้ในตัว configuration นั้นตัว configuration ก็ได้ หรือว่าจะแยกออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใส่ใน configuration เราก็จะใส่ section นี้ภายใต้ section ที่เป็น sensor นะครับ อันนี้ก็คือแยกออกมาเพื่อให้ให้ดูง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ในส่วนเซนเซอร์เนี่ยเรามีอะไรบ้างก็ ต้องบอกว่ามีเยอะเลยนะครับเนี่ยผมให้ดูเยอะเลย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัวไฟล์นี้ไว้ให้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะขอแนะนำ เพื่อที่ให้เข้าใจหลักการของมันก่อนนะครับ ก็คือว่าตัวนี้แพลตฟอร์มของเซนเซอร์เนี่ยมันคือ เอ็ม คิว ที ที นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ name ให้มันก็คือเป็นชื่อเรียกที่เราจะเรียกนะครับ ส่วนตัว topic ของ เอ็ม คิว ที ที ที่ทาง O OVMS ส่งมาเนี่ย ก็คือที่เราตั้งไว้ใน OVMS ก็คือ OVMS แล้วก็ชื่อชื่อ user เราอะนะครับ แล้วก็ตัว ชื่อ vehicle ไอ ดี นะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น metric ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชื่อ topic ก็คือมันจะขึ้นด้วย metric นะครับ แล้วก็ metric อะไรนะครับ แล้วก็เรื่องอะไรนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็น สิ่งที่เป็นค่ามาตรฐานที่ที่ OVMS กำหนดให้เรา connect เข้าไปนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างอันแรกเนี่ยก็คือเป็น state of charge นะครับ state of charge เนี่ยผม connect ที่ตัว metric เอ็กซ์ MG นี่นะครับ แล้วก็ตัว voltage เอ่อ เอส โอ ซี raw นี่นะครับ แล้วก็ เอ่อก็ตัวอย่างถัดไปก็เช่นเอ่อ เอ่อตัว state of health อย่างเงี้ยนะครับผมก็ connect เข้าไปที่ metric เอ่อ V แล้วก็ B แล้วก็ เอส โอ เอช อย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วก็บอก unit มันเป็นอะไรนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นการ connect แบบ แบบเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ที่ที่ดึงเอ่อดึงข้อมูลตัว OVMS ที่เป็นข้อมูลของรถออกมานะครับ ซึ่งหลักการมันก็คือว่า OVMS จะส่งข้อมูลเข้ามาที่ ตัว เอ็ม คิว ที ที server ที่เมื่อกี้เราเซตเอาไว้ ส่วน Home Assistant เนี่ยก็จะ คอยคอยเอ่อ subscribe ที่ topic นี้นะครับ subscribe เสร็จแล้วก็ดึงข้อมูลเอาเหล่านี้มาใช้นะครับ ทีนี้เอ่อตัวที่อาจจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงก็คือตัว ตัวแบตเตอรี่นะครับ คือผมมีตัว แบตเตอรี่ของ สิบสอง โวลต์อยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะบอกเป็นโวลต์เนี่ยแหละ แต่ผมอยากให้มันบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยวิธีก็คือว่าก็ผมก็คำนวณแหละครับว่าจากแบตเตอรี่ voltage เท่านี้เนี่ย อย่างเช่นถ้าเกิดสูงสุดอันนี้นะครับ สูงสุดมันก็คือ voltage มันที่ สิบสาม โวลต์ ต่ำสุดเนี่ยมันอยู่ที่ สิบจุดห้า โวลต์เนี่ย ถ้าเกิดมัน สิบสาม โวลต์เนี่ย ตรงนี้มันก็จะ return ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ย มันก็จะทำ linear interpolation นะครับ ก็คือการประเมินว่าว่า ว่าจากจุดตรง ตรง voltage ตรงนี้คิดแล้วเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของของ total voltage นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร มันก็จะเป็นอาจจะไปลองดูเรื่องของ linear interpolation นะครับ ก็สูตรก็ผมก็แปะไว้ให้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี้ยมันก็จะคำนวณมาว่าแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ตอนนี้เราอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ เอ่อ ท่านไหนอีกนะที่อยากจะเล่าเพิ่มเติม ก็บางส่วนเนี่ยผมก็จะมีการทำเอ่อเอาตัว เซนเซอร์ที่สร้างไว้แล้วเนี่ยมาใส่สูตรคำนวณอะไรเพิ่มนะเพื่อจริงๆมีเหตุผลสอง สองประการนะประการแรกก็คือว่าบางอันผมต้องการให้มันโชว์โชว์ค่าแค่ทศนิยมจุดเดียวผมก็แค่เอามา เอาข้อมูลชื่อเนี้ยข้างบนเนี้ยนะฮะชื่อตรงเนี้ยฮะที่มันอย่างตรงเนี้ย OVMS จี พี เอส และเอ่อ longitude อย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเป็นเอ่อ sensor dot ovms underscore gps underscore longitude อย่างนี้นะฮะพอพอเอามาใส่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วผมก็ กำหนดให้มันเป็น float แล้วก็กำหนดให้มันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งซึ่งเวลาเราใช้เซนเซอร์ตัวนี้มันจะมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ส่วนบางอันที่ผมไม่ได้ทำผมก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสมันก็เลยไม่ได้ทำทุกตัวนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ที่จำเป็นต้องทำก็คือว่าตัว ตัวเอ่อแรงดันลมนะครับก็คือตัว tire pressure เนี่ยคือมัน เอ่อ ส่วนที่มันมาเนี่ยเอ่อมันจะเป็น เค พี เอ นะครับเป็นกิโลปาสคาลนะฮะ แล้วก็ จากหน่วย เค พี เอ เนี่ยเราต้องการ convert ให้มันเป็น พี เอส ไอ ที่เราใช้กันอยู่ตามบ้านเรานะครับก็คือสูตรมันก็จริงๆก็มีสูตรในอินเทอร์เน็ตนะฮะก็คือเอาตัว เค พี เอ เนี่ยครับที่ได้มาเนี่ยคูณด้วย ค่านี้นะครับแล้วก็มันก็จะ convert เป็นตัว พี เอส ไอ นะครับก็คืออันนี้ก็ทำทุกล้อนะครับเพื่อให้มันเป็น พี เอส ไอ ซึ่งคร่าวๆเนี่ยก็จะจะประมาณนี้นะครับเออมีอีกอันนึงที่ผมทำเพิ่มก็คือตัว จี พี เอส เพราะว่าผมจะโชว์ตำแหน่งรถในแผนที่ดังนั้นเนี่ยมันมีเอ่อ มาตรฐานของตัว Home Assistant อยู่นะครับก็คือว่ามันจะต้องสร้างเป็น เป็นเซนเซอร์ที่มีที่มี latitude แล้วก็ longitude ในในตัวเซนเซอร์ตัวเดียวกันก็เลยต้องเอาข้อมูลสองเซนเซอร์สองตัวเนี่ยมามาเอ่อรวมกันนะครับแล้วก็สร้างเป็นเซนเซอร์เซนเซอร์เดียวนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้ในการที่สร้างเซนเซอร์นะครับ หลังจากที่เราสร้างเซนเซอร์แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเราบูตมาเนี่ยมันจะขึ้น หน้าที่ที่เป็นหน้าเอ่อ overview ของเราซึ่งอันนี้ผมสร้างตัว ตัว dashboard สำหรับสำหรับตัว ตัว OVMS ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมี ผมอาจจะแนะนำอย่างนี้ก็คือจะมีสอง section section บนเนี่ยมันจะเป็น batch นะครับมันก็จะเป็น ค่าที่โชว์อยู่ตรงนี้ตลอดนะครับแล้วก็อยู่ด้านบนตลอดนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นเรียกว่าการ์ดนะครับการ์ดแต่ละอันเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติที่ที่แตกต่างกันทีนี้ ในตัว ตัวไฟล์ของของตัว ยู ไอ อันนี้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ แต่เดี๋ยวผมอาจจะแนะนำค่าที่ที่ผมดึงมาที่น่าสนใจนะครับ ก็คือค่าแรกก็คือเป็นค่าตัวแบตแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เนี่ยที่ผมบอกตอนนี้มัน สิบสองจุดหกสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวไมล์รถที่วิ่งไปก็ เก้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ ตัวที่มันเขียนว่า OVMS Estimated Range เนี่ยก็คือว่าตัวแบตเตอรี่ปัจจุบันเนี่ยถ้า OVMS คำนวณเนี่ยก็จะคำนวณว่าเราน่าจะวิ่งได้ประมาณ สามร้อยสองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตัว OVMS เองก็จะคำนวณ State of Charge ออกมาแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ จริงๆตัวรถที่โชว์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว State of Health เนี่ยผมอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งสาม นะครับ เอ่อตัวนี้ผมเอ่อก็มีใส่เอาไว้นะเผื่อดูว่าบางเอ่อบางช่วงที่ที่ลืมปิดฝา ฝาด้านหน้าในการชาร์จรถนะครับ บางทีเราขับรถไปแล้วมันปิดไม่ได้ปิดแล้วมันก็จะโชว์ตรงนี้ แต่ข้อมูลตรงนี้บางครั้งมันก็ อาจจะไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนนี้ผมยังอยู่ในช่วงที่ลองสังเกตมันอยู่นะครับ ทีนี้โอเค สิ่งที่ ส่วนที่เป็น batch ก็เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นคลาสทั้งหมดนะครับ ซึ่งคลาสแรกที่ผมโชว์เนี่ยก็คือจะเห็นว่ามันจะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ตัว ที่ผมแนะนำในตัวเซนเซอร์นั้นนะครับ ก็คือเป็น แปดสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันก็จะคำนวณจากสูตรที่ผมผมเล่าให้ฟังเรื่อง interpolation นั่นนะครับ แล้วก็คำนวณมาเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ นะครับ ส่วนตรง charger เนี่ยเดี๋ยว คลิปหน้าผมเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ charger ส่วนถัดไปก็คือตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยผมก็ดึงค่า voltage ของตัวแบตเตอรี่ที่เป็น high voltage ออกมา แล้วก็ current ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้สตาร์ทนะครับ แล้วก็ พวกนี้ก็จะเป็นพวก estimate estimated เอ่อ เอส โอ ซี นะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ที่ทาง OVMS คำนวณมา ตรงนี้ก็เดี๋ยวตอนที่เล่าเรื่อง charger เดี๋ยวผมไปเล่ารวบพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเกจที่บอกว่าตอนนี้ แบตเตอรี่ผมมี state of charge อยู่ที่ แปดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้มันก็สามารถตั้งได้ให้มันมีสีที่ต่างกันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น status ของ charging state ตอนนี้ก็ไม่ได้ชาร์จนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลจากการชาร์จครั้งสุดท้ายนะครับว่า ว่าเออ ชาร์จไปด้วยพลังงานกี่กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ชาร์จไปถึง เอส โอ ซี เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเดี๋ยวตอนตอนที่ ที่เล่าเรื่อง state of charge เดี๋ยวเออเล่าเรื่องการชาร์จเดี๋ยวผมผมเล่าตรงนี้อีกทีหนึ่งทีนี้ผมมีอันนี้ที่ผมเอ่อ ดึงเอามาดูไว้นะครับเผื่อไว้ว่า ตอนที่ตอนที่เรา สตาร์ทรถหรือว่ากด กดสวิตช์สตาร์ทเปิดนะครับไอตัว ignition state เนี่ยมันจะเป็นมี หนึ่ง กับสองเนี่ยนะครับ ซึ่งซึ่งมันก็จะต่าง มีผลที่ทำให้ข้อมูลตรงนี้เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าข้อมูลบางอันเนี่ยถ้าเราไม่ได้สตาร์ทรถเนี่ยข้อมูลบางอันมันจะไม่มานะครับดังนั้นผมก็จะมีตรงนี้ไว้สำหรับดู ในการที่เราจะได้เช็คว่าตอนนี้ state ตัว ignition state เนี่ยเป็นอะไรนะครับส่วนตรงด้านนี้ก็จะเป็น state of charge state เอ่อเป็น charging energy ก็คือว่าในระหว่างที่ชาร์จเนี่ยพลังงานมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็จะมีกราฟบอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว high voltage battery ก็จะมีแบต temp แล้วก็ เฉลี่ยที่เป็นเซลล์ในด้านต่ำนะครับว่าเซลล์ที่ต่ำสุดเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่เซลล์ที่สูงสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันควรจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ในทศนิยมตรงนี้นะตรงหลักที่สองเนี่ยอย่างน้อยก็ควรจะต้องใกล้ๆกัน แล้วอันนี้ก็จะเป็น เป็นลมยางทั้งทั้งสี่ล้อนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น จี พี เอส นะครับที่ดึงข้อมูลของตัว ตัวตำแหน่งของรถเรามาโชว์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ลองเออ ไปเปิดรถดูนะครับ ซึ่งตัว ตัว ข้อมูลหน้าจอตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าผมมีการเซตการ์ดบางการ์ดที่เอาไว้ โชว์เฉพาะตอนที่รถมันสตาร์ทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปสตาร์ทรถเดี๋ยวผมกลับมา โอเค ก็หลังจากสตาร์ทรถแล้วก็จะเห็นว่าก็จะมีตัว ignition state เนี่ยเป็นสองนะครับ มันก็ จะเริ่ม มีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือ ตัวอย่างเช่นตัว ตัว ตัวเช็คประตูนะว่าประตูสี่บานเนี่ยมี ประตูไหนเปิดอยู่บ้าง ซึ่งตอนนี้ปิดทั้งสี่บาน แล้วก็ ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งก็คือตัว daytime daytime running light นะครับ ก็จะมีสามารถเปิด on off ได้นะครับ ก็ในส่วนนี้เองเนี่ยก็เดี๋ยวผมลองไป ที่รถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองไป test ตรงตัว daytime running light เนี่ย on off ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ตั้งกล้องเอ่อเพื่อที่จะดูทั้งไฟหน้าและก็ตัว daytime นะครับเอ่อเพื่อให้เราเห็นไปพร้อมกัน แล้วก็ผมจะใช้ตัว iPhone ที่เป็น iOS เนี่ยนะครับ เปิดตัว Home Assistant แล้วทดสอบการเปิดปิด Daytime เนี่ยครับ Daytime Light เรียกสั้นๆนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องขอปิดไฟหน้ารถก่อน อ่าอันนี้เปิด อ๋ออันนี้ปิดแล้วครับ โทษที ก็ตอนนี้เราก็ปิดไฟหน้ารถแล้วเหลือแต่ตัว Daytime Light เนี่ยนะครับที่เปิดอยู่ โอเค เราก็เห็นตัวไฟที่เป็น Daytime Running Light ข้างหน้าเนี่ยเปิด on อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test การปิดมันด้วย Home Assistant นะครับ โอเค เรากด off จะเห็นว่าตอนนี้เอ่อ Daytime Running Light ข้างหน้าปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิด on กลับมานะครับ โอเค เห็นไหมฮะว่ามันจะเปิดกลับมาแล้วนะครับ อีกครั้งนะครับ ปิด อีกครั้งนะครับ กดปิด กดเปิด โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว Daytime Running Light เนี่ยเราสามารถ control จาก Home Assistant ได้นะผ่านตัว สั่งงานผ่านตัว OVMS นะครับ เดี๋ยวลองเปิด เราลองมาดูประตูกันแล้วกันนะครับ ก็ ตัวการเปิดเปิดปิดประตูนะครับ ตัวเปิดปิดประตูเนี่ยมันผมไม่ได้ตั้งให้ตัว Home Assistant นะมัน refresh เร็วมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ วิ อย่างเงี้ยนะฮะมันถึงจะ ประตู ข้อมูลของประตูมันถึงจะโชว์นะฮะ อ่าเห็นนะฮะอันนี้ประตูเปิดมาแล้วนะครับ ประตูเปิดแล้ว เดี๋ยวผมลองเปิดประตูซ้ายดูนะครับ อ่ะจะเห็นนะครับว่า หลังจากเปิดประตูซ้ายเนี่ยก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่ามันจะ refresh ข้อมูลมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดประตูซ้ายแล้วก็ ปิดประตูขวา ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าการที่ผมไม่ไม่ไม่ให้มันอัปเดตทีเพราะว่าการอัปเดตเนี่ยมันก็จะ OVMS มันก็จะทำงานหนัก การทำงานหนักมันก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์แล้วเนี่ยไปใช้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ผมก็จะให้อัปเดตช่วงที่ที่ที่สำคัญสำคัญ เช่นตอนชาร์จเนี่ยผมจะอัปเดตที นะครับ ส่วนทั่วๆไปเนี่ยก็จะถ้าเกิด Active อยู่เนี่ยมันก็จะอัปเดตทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ถ้า ถ้า เอ่อไม่ไม่ Active นะครับ มันก็จะอัปเดตข้อมูลทุกๆสิบนาทีนะครับ เพราะข้อมูลในรถเรามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเร็ว เอ่อขนาดนั้นนะฮะ ตอนนี้เป็นประตูปิดหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการที่ใช้ตัว เอ่อ Home Assistant ในการเอ่อ เชื่อมต่อกับ OVMS เพื่อให้เราสามารถดึงข้อมูลของรถเนี่ยเข้ามาที่ โชว์ที่ที่ตัว Dashboard ของของตัว Home Assistant ที่เราใช้ที่บ้านได้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะทำการเออ แนะนำวิธีการใช้ข้อมูลจาก OVMS เนี่ยนะครับในการควบคุมการชาร์จนะครับ จากคราวที่แล้วที่ผมใช้วิธีการคำนวณเอ่อ state of charge เริ่มต้น แล้วคำนวณพลังงานที่จ่ายเข้าไปเนี่ยคราวนี้เนี่ยพอมี OVMS เนี่ยเอ่อชีวิตเราจะง่ายขึ้นนะครับ ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่ ข้อมูล state of charge ถึงจุดที่เป็น charging limit ของเราเนี่ยก็ให้ OVMS เอ่อส่งข้อมูลมาแล้วก็ Home Assistant ก็จะทำหน้าที่ตัดการจ่ายไฟทันทีนะครับ ซึ่งข้อมูลมันก็จะถูกต้องนะครับ แล้วก็ ง่ายในการที่จะทำตัวโปรแกรมนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยาวพอสมควรนะครับ แต่ผมอยากให้แนะนำให้เอ่อ ทุกคนเนี่ยที่ที่เป็นมือใหม่ได้เห็นว่าเออประโยชน์ของตัว OVMS เนี่ยมันมีอยู่แล้วเรามีเอ่อ opportunity อีกมากในการที่เราจะสามารถทำให้ ตัวข้อมูลของรถเราเนี่ยเอาไป ใช้กับตัว Home Assistant แล้วก็ข้อมูลของบ้านเราทั้งหมดนะครับ ได้อย่างมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ ผมเชิด I AiMaker